เลิกเรียกมันว่ารถแข่ง เพราะจริงๆ แล้ว F1 คือยานอวกาศที่บินต่ำติดพื้น ทำไมผมนิยามแบบนั้น ดูวัสดุที่ใช้สิครับ นี่ไม่ใช่เหล็กทำรถบ้าน แต่มันคือไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เกรดเดียวกับที่ใช้สร้างดาวเทียมและเครื่องบินรบ แม้แต่น้ำมันเชื้อเพลิง มันถูกสังเคราะห์ขึ้นในห้องแล็บด้วยมาตรฐานความบริสุทธิ์ระดับ Aerospace ปรุงแต่งโมเลกุลกันแบบหยดต่อหยด เพื่อให้เครื่องยนต์จิ๋ว หนึ่งจุดหก ลิตร รีดพลังได้บ้าคลั่งกว่า พัน แรงม้า และคนที่นั่งอยู่ข้างใน ไม่ใช่แค่คนขับรถ แต่คือมนุษย์ที่ต้องรับแรงเหวี่ยง ห้าG หกG หนักหน่วงพอๆ กับตอนที่นักบินอวกาศ ถูกยิงขึ้นสู่วงโคจร เบื้องหลังรถหนึ่งคัน คือวิศวกรระดับหัวกะทิ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ที่คำนวณข้อมูลกันแบบเรียลไทม์นี่แหละครับ เหตุผลที่มันชื่อฟอร์มูล่าหนึ่ง ที่สุดของจักรกล ที่ NASA ยังต้องยอมรับ ใครชอบความเร็วและเทคโนโลยี กดติดตามไว้เลยครับ